กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในช่องงงมาก เรามาอยู่ในเกม เออ อะไรสักอย่างหนึ่ง เกมขายของอะนะ แล้วก็
บ่จ้ะซื้อไอ้ห้างร้าน
มันต้อง
ก็เลยบ่ได้ใส่ จ้า
ใช่เราต้องซื้อของไปแล้วก็เอามาวางขายอะไรอย่างนี้ เกมเร็วขึ้นห้านาทีอ๋อลืมไปไม่มีเน็ต
เป็นเงินเดือนละสามพันก็หามื้อหยุดออกมื้อละร้อย
โอ้ย
เป็นได้ค่ากับข้าว
ลืมว่าตัวเองปิดใหม่เยี่ยมเลย
ที่แรกมัน
โอ้ยยายยรอนี้ดีกว่าไหม งั้นตัดไปตอนที่ เราเปิดร้านเลย
เมื่อวานยามมื้อแลง
ไม่ดีกว่า ตัดไปตอนไหนดี อ่ะ ไม่รู้จะตัดไปก่อน ชึบ โอเค ตอนนี้ร้านเราก็มีแบบนี้แล้วนะ
ซื้อได้บาทน่ะตุ้ม
โอ้ย โอเคมาดูผมจัดร้านแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาดูแค่ผมจัดร้านอะนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ใช่แล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับจ้าสวัสดีครับ